อยู่นาก็มีหั้นนะพี่น้อง อยู่นาก็มี อยู่บ้านก็มี เด้ อันนี้สิเป็นต้นดอกดาวเฮือง ต้นดอกดาวเฮือง กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ กราบทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายมื้อหลายวันเนาะ บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ค่อยมีเวลาปานใดแน่ช่วงนี้นะ จั่งใดกะมื้อนี้เนาะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ในบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย แต่กะใส่ผ้าแพร ใส่เสื้อหนาๆ เลยพี่น้องเอ้ย มันหนาวเนาะ บ่ฮู้ว่าทางอื่น อยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่เขตอื่น อยู่ทางฝั่งลาวเฮาเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวคือกันบ่ หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเด้ อากาศเป็นจั่งใด <laughs> คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC มาทักทายกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ลงคลิปเมื่อก่อนนั่นเนาะ ตั้งแต่มื้อพาอ้ายเพิ่นไปโฮงหมอ หรือว่าไปคลินิกตอนสีค่ำๆ หั่นละพี่น้องเอ้ย ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหน้อยนึงเนาะ เพิ่นปวดท้องกะทันหันหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ ไปขุดมันอยู่ แต่ว่าเป็นขึ้นบาดเดียวหั้นนะ เจ็บท้องเนาะ จ่องใส่ทางหลังหั้นนะ เพิ่นเป็นอ้ายกกของแม่น้องมินตาเนาะ หรือว่าเป็นพี่ชายคนโตหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็ได้ เพิ่นเป็นอ้ายกกของแม่น้องมินตานั่นล่ะ เป็นอ้ายใหญ่หมู่เลยเนาะ เพิ่นก็เจ็บท้องแบบกะทันหันหั้นล่ะ จำเป็นต้องได้พากันไปโฮงหมอ ไปคลินิกเนาะ ไปเอ็กโกเบิ่ง ไปหาหมอผู้ที่เพิ่นมีความชำนาญหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีเครื่องเอ็กโก มีอันนั้นอยู่ดอกเนาะ ไปแล้วล่ะเพิ่นก็ว่าบ่งมาติพยาธิมา เพิ่นก็เป็นหมักไข่หลังอ่างน้ำพี่น้องเอ้ย ไข่หลังอ่างน้ำเนาะ ต่อมลูกหมากอีสางนี่ล่ะ แบบมันเฮ็ดให้เจ็บหั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เจ็บเนาะ ก็เลยพาเพิ่นไปโฮงหมอกลางคืนมื้อนั้นนะ แล้วก็ต่อมานี่ก็ คลิปต่อมาก็มื้อต่อมาก็ได้ไปถ่ายทำงานสู่ขอ งานสู่ขอสาวลาวอยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย งานสู่ขอบ่าวสาวอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าอยู่หมู่บ้านของแม่น้องมินตาล่ะเนาะ อยู่เฮือนข้างๆนี่ล่ะ ข้างๆเฮือนหน้าบ่าวนี่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอากันตั้งแต่โดนนั่นล่ะหรือว่าอยู่นำกันมาแต่โดนแล้วหั้นนะแต่ปีที่แล้วนี่ล่ะแต่ว่า ครอบครัวเพิ่นก็บ่พร้อมเนาะทางพ่อแม่ฝ่ายชายหั้นนะเพิ่นก็คือสิแม่นบ่มีเงินมีคำนี่ล่ะเนาะ เพราะว่างานสู่ขออยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็ค่อนข้างสิลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่บ่อนที่ว่ามันมีหลายอย่างหลายแนวเนาะหนึ่งมาก็มีบทบันทึก ทางฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ต้องได้มีการจดบันทึกกันแล้วก็ มีฮอดเฒ่าแก่แนวโฮมหั้นนะแล้วก็มีเงื่อนไข ความฝาก เงื่อนไขความฝากหรือว่าเงินเจ้าโคตรลุงตาหั้นนะ แล้วก็มันมีหลายอย่างหลายแนวเนาะเลยเฮ็ดให้งานสู่ขอนี่เกิดซ่าหรือว่ามีซ่าหั้นนะเพิ่นก็เลยมาจัดมื้อก่อนน่ะเนาะ แล้วก็เฮือนที่แม่น้องมินตาไปนะแม่น้องมินตาก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ เป็นเฮือนอยู่ถัดจากเฮือนหน้าบ่าวไปอีกหลังนึงหั้นนะ และมีอันน่ะหนึ่งคอมเมนต์เนาะแม่น้องมินตาเห็นหนึ่งคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เห็นหลายๆช่องหลายๆคนถ่ายทำลง ก็เป็นแบบเดียวกันเบิดว่าซั่นเนาะ ก็คือ เป็นอย่างแต่ละครอบครัวอยู่ทาง แต่ละหมู่บ้านหรือว่าอยู่ทางฝั่งลาวนี่นะ คือบ่ค่อยเห็นปลูกต้นหมากละกอหรือว่า ต้นตำลึงอีสังแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะคือบ่เห็นปลูกกันต้นตะไคร้หัวข่ายจะอีหยังจังซี่นั่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหั้นนะหรือว่า เขาเจ้ากินบ่เป็นบ่หรือว่าเพิ่นกินบ่เป็นบ่เพิ่นว่าจังซี่นะเนาะ แม่น้องมินตาก็เลยมื้อนี้เนาะก็เลยจะมาตอบคอมเมนต์ ที่เพิ่นเขียนมาหั่นล่ะเพิ่นก็เขียนหลายสมควรอยู่ดอก ก็พอดีว่า มื้อนี้ว่างๆแน่เนาะว่างๆแน่ก็คือมินตาก็ออกไปหน้าน้ำพอหั่นนะพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็ขึ้นมาแต่โรงเรียนแล้วก็ ออกมานั่งอัดคลิปเว้ากับพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะหน่อยนึง ก็คือเรื่องก็ มันก็เป็นบางครอบครัวดอกพี่น้องเอ้ยบางครอบครัวนี่ เพิ่นจะอยู่ไร่อยู่นาเนาะ คือหมู่บ้านของพี่น้องมินตานี่ส่วนหลายนี่อยู่ที่บ้านนี่บางครอบครัวก็มีแต่เฮือนเด้พี่น้อง มีแต่เฮือนเนาะ บางครอบครัวน่ะมีแต่เฮือนหรือว่า บ่มีคนอยู่หั้นนะเขาเจ้าไปนอนอยู่นาเนาะส่วนหลายหั้นนะนอนอยู่นาเพราะว่าคือช่วงฤดูนี้เขาเจ้าก็ ปลูกมันเนาะปลูกมันบ่แม่นขุดมันอันน่ะ เก็บกู้มันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็จะนอนอยู่นาเลยเนาะเพราะว่า เขาเจ้าขุดมันแล้วก็ปั้นมันแล้วก็อาศัยดูแลมันเบิ่งแยงมันจังซี่นะเขาเจ้าก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะ สวนครัวเขาส่วนหลายนี่ก็จะอยู่นาเขาเจ้าก็บ่ได้ปลูกอยู่บ้านจังซี่นะ คือเฮือนแม่น้องมินตาไปอันน่ะ ร่วมงานน่ะนะสู่ขอเพิ่นเมื่อก่อนน่ะก็เราก็บ่ได้ปลูกหยังอยู่บ้านเนาะเพราะว่าเราน่ะนอนอยู่นาประจำเด้ อันที่ว่าเรามานอนกลางคืนก็เที่ยวไปเที่ยวมาซื่อๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เราก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะอยู่บ้านหั้นนะเราก็เลยบ่ได้ปลูกหยังมันก็เลยแปลนหั้นนะ FC เพิ่นก็เลยคอมเมนต์เข้ามาว่า คือบ่เห็นปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ในเฮือนจังซี่นะเนาะ หรือว่า เขาเจ้าหรือว่าคนลาวหรือว่าคนครอบครัวที่แบบบ่ได้ปลูกหยังนะบ่ได้กินบ่จังซี่นะเนาะ คือบ่เห็นปลูกต้นข่าต้นหมากละกอหรือว่า ต้นตำลึงอีสานจังซี่นะเนาะ อันที่จริงแล้วนี่ก็กินคือกันได้พี่น้องเลยผักต่างๆ หรือว่าเป็นหมากฮุ่งหรือว่าหมากนาวอีสานต่างๆนี่คือแม่น้องมินตานี่แห้งมักเนาะ มักส้มตำมักแกงหน่อไม้อย่างซี่นะอาหารแบบบ้านๆอย่างซี่นะพี่น้องเลย แม่น้องมินตามักได้เนาะ ส่วนว่าคนอื่นก็ มันก็แล้วแต่เนาะแต่ละบางคนก็อาหารการกินเฮาก็มักบ่คือกันหั้นนะ แต่สำหรับแม่น้องมินตานี่มัก ส้มตำนี่คือแบบอาหารที่แบบมันกินแล้วมัน แบบคันสิว่าแล้วก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเฮามักเนาะมักกินดนๆแล้วก็มากินก็มากินอีกเทื่อสินะมันคือว่าแซ่บจังซี่นะ <laughs> แล้วก็เลยมื้อนี้เนาะก็สิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ในเฮือนของแม่น้องมินตาเองเนาะ ผู้ที่แบบมักอยู่บ้านอยู่เฮือนจังซี่นะคือแม่น้องมินตานี่ถ้าว่าอยู่นา ก็มีเนาะอยู่บ้านก็มีเพราะว่าอยู่ทั้งสองบ่อนเด้อยู่เฮือนก็อยู่อยู่นาก็อยู่จังซี่นะสวนครัวเฮาก็เลยมีทั้งสองบ่อน สวนผักก็อยู่เฮือนก็มีเนาะอยู่เฮือนนี่มีต้นหมากละกอต้นหมากฮงต้นหมากนาวมีเนาะ สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า FC เพิ่น คือสิของใจคือสิอยากเห็นจังซี่นะเนาะก็เลยเป็นคอมเมนต์ที่ยาวแน่แม่น้องมินตาก็เลยจะมาอัปเดตให้ FC เบิ่งเด้อมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะกราบขอโทษขออภัยนำ FC ทุกท่านเด้อที่พาพ่อแม่พี่น้อง FC เลาะสวนหลังบ้านวันนี้นะพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอากาศมันก็ สีหนาวๆแน่ แม่น้องมินตาก็อยู่น้ำแดด นั่งพิงแดดอยู่ แคมๆเฮือนนี่ล่ะพี่น้องเลย ไป แม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ง รอบๆหลังบ้านเด้อพี่น้องเลยเนาะหรือว่าข้างเฮือนนี่ล่ะ น้องเลยเปิดภาพมากๆก็ จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ อยู่เฮือนของอานาแม่น้องมินตาเองเนาะตอนนี้นะพี่น้องเลย เพราะว่า FC เพิ่นถามมาขอมาเนาะว่า คือบ่พากันปลูกต้นหมักละกอต้นหมักฮงในว่าซั่นเด้พี่น้องมีอยู่เด้อเนาะยังหมากเนึง <laughs> ต้นนี่นะยังหมากเนึงพี่น้องเลย อันนี้สิเป็นต้นหมากนาว ต้นหมากนาวนี่กำลังจอหมากอีกแล้วหลายหลายเด้พี่น้องเลยดกๆเนาะอัน เป็นไปแล้วสุดหนึ่งเมื่อกี้นี่เนี่ยก็ กินบ่หวาดบ่ไหวจนได้ขายจนได้ขายพุ่นนะพี่น้องเลย จนได้ขายพอนี่กำลังเป็นเนาะ นี่ กำลังเป็น อันนี้ต้นหมากนาวนี่ อันนี้ต้นหมากม่วงพี่น้อง ต้นหมากม่วง ต้นหมากม่วงกะ อันนี้เป็นหมากม่วง หมากม่วงอันตอกิ่งตองาหนนะเอามาปลูกนะพี่น้อง3 ปีได้กินเลยได้นี่ ปีที่3ได้กินเลยกำลังเป็นเนาะกำลังเป็นดอก ถือว่าเห็นดอกดกอยู่ต้นเนื้อหันก็ได้ นี่เดี๋ยวพี่น้องเลย กำลังเป็นดอกเนาะ ต้นหมากอนาต้น อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากกระเสก หมากกระเสกหมากกระทินฮะนะ นี่คือกันพี่น้อง แล้วก็อยู่ในนี่นะก็สิมีผักตำลึงพร้อม แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้นะมันฤดูแล้งนะมันบ่ได้หดน้ำมันตายแล้วเนาะ อันนี้ต้นผักบัวละพา ผักบัวละพาก็มี <laughs> FC ขอมาแม่น้องมินตา ก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ้งพี่น้องเลยเพิ่นว่า คือบ่เห็นปลูกหยังจังซี่นะเนาะ อันนี้ต้นหมากนาวต้นบักใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ต้นหมากฮงต้นนี้ก็ได้ นี่เลย ของมักเลยได้ดิพี่น้องเลย ของมักเลย อันนี้กับผักบัว ปลูกใส่ห้างไว้ ก็พอได้กินเนาะเฮาอยู่หน้าก็มีนะพี่น้องอยู่หน้าก็มีอยู่บ้านก็มี เด้ อันนี้สิเป็นต้นดอกดาวเฮือง ต้นดอกดาวเฮือง ก็หลายอย่างอยู่ได้พี่น้องอยู่สวน เฮือนของอานาแม่น้องมินตาเนาะก็ดินกับบ่หลายดอกแต่ว่า เฮาปลูกผักปลูกหยังใส่เต็มหมดแล้วหั้นนะ ต้นหมากม่วง มานี่สิเป็นต้นหมากพร้าว ต้นหมากพร้าวจ้าพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้กินหมากจักเทื่อ ต้นหมากพร้าวไม่เฒ่าแล้วปลูก เอามาแต่ฝั่งไทยพุ่นใดพี่น้องไอ้ต้นหมากพร้าวนี่ก็ได้ แต่ว่า มันบ่เป็นหมากขนาดบ่ฮู้ว่า มันเป็นอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่มันบ่จับขนาดจักสิเฮ็ดจังใด อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากแข้ง ต้นหมากแข้งพี่น้อง หลายอย่างอยู่ได้อยู่สวนครู สวนนั่นน่ะเพื่อนครูนี่เด้อพี่น้องเลย นี่เนาะ หลายอย่างหลายแนวนี่ต้นกล้วยนี่ก็ได้ ต้นกล้วยก็มี อันนี้สวนผักกาด เป็นดอกก็แล้วผักกาดนี่ก็ได้ นี่สิเป็น อยู่แคมหัวแคมเฮือนเลยพี่น้องเลย อยู่ทางนี้อ๋อต้นนี้นะ ดอกลายขนาดต้นหมะม่วงต้นนี้นะ ดอกลายแห้ง ต้นนี้นะหมะม่วงฟ้าลัน หมะม่วงฟ้าลันพี่น้องต้นนี้นะ ผู้ใดกินก็ติดใจหมะม่วงต้นนี้นะมันแซ่บมันกรอบพะนะเวลามันใหญ่จักหน่อยแล้วเฮา กินนั่นแบบบ่กอยแจ่วกอยหยังก็เฮาหยำกินเลยก็แซ่บหมะม่วงฟ้าลัน อันนี้เอิ้นว่าหมะม่วงฟ้าลัน อันนี้ ผักโขม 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 แม่น มาแต่ไส อยู่เพื่อนมีหยังคือหยัง แม่นไปหน้าแล้ววะคือบ่เห็นละ ป้าพี่น้องเลย ลอดหัวลอดแคให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ นี่อันนี้ อยู่ทางนี้สิเป็นต้นนอคาพี่น้องเลย ต้นนอคาแล้วก็มีต้นมะพร้าวน้ำต้นนึงถึงข้างนี่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสูตรเนาะมีสูตรที่แบบว่า ต้นมะพร้าวเป็นหมากแล้ว บ่ล่นบ่หยังค่ะนะคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องเลย อ๋อมีหนทางหมดแดงผู้หนาแน่นี่ โอ้ปีที่แล้วนี่หลายๆไม่เท่าเราบ่อยากให้มันเกิดเด้พี่น้องทางหมดแดง เพราะว่ามันสิไตไปคบไปหยังอยู่อัน นั่น อันนี้ต้นนะปลานอคาเด้อเนาะปลานอคา ถ้าว่ามันโป่งจักหน่อยนี่ ขุดเอาไปหนึ่งไปยางเพราะว่ามันก็หลายกอสมควรนี่ ประมาณ7-8 กอพุ่นละพี่น้องเลยเต็มอยู่เนาะ เต็มอยู่ พี่น้องเอ้ย จังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะมารีวิว อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า FC เพิ่นขอมาเนาะ เพิ่นขอมาหรือว่าเพิ่นคอมเมนต์มาหั่นละว่า อยู่ทางฝั่งลาวคือบ่เห็นครอบครัวใดหรือว่าเฮือนใดแบบว่าปลูกผักปลูกหยังกินจังซี่นะหรือว่ากินบ่เป็นบ่จังซี่นะ ก็กินเป็นคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็บางครอบครัวเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นก็ จะบ่ค่อยปลูกอยู่บ้านนะ ส่วนหลายก็เพิ่นจะปลูกอยู่นาเพิ่นละแต่ว่าอยู่ครอบครัว ของแม่น้องมินตานี่ อยู่นาก็อยู่อยู่เฮือนก็อยู่จังซี่นะก็เลยแบบ อยู่นาก็ปลูกอยู่เฮือนก็ปลูกเนาะก็เลยมีทั้งสองบ่อนเลยพี่น้องเลย มีทั้งสองบ่อนเลยเนาะจังใดกะมาฮอดนี่ ก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งคร่าวๆหน่อยนึงเนาะตาม คอมเมนต์ที่เห็นหั่นล่ะพี่น้องเลยจังใดกะถ้าผิดพลาดประการใดกะกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะคำว่าคำจาอันใดบ่สมมาพาควรกะขอโทษขออภัยหลายๆฝากคิดฮอดคิดถึง พ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่บอลสู่ที ที่กำลังติดตามรับชมเนาะค่ะมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ยโดนโดลงคลิปเธอเนึงมาทักทายทุกคนถึงจังใดก็ถึงว่าจะบ่ได้ลงคลิปแต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุขคนเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี